ขอให้เรารู้จักรักตัวเอง อาจารย์ชัดเน้นย้ำแฟนเพจทุกคนว่าขอให้เรารู้จักเมตตาใครก็ตามที่ทำให้เราทุกข์คนคนนั้นไม่ใช่คนที่สำคัญในชีวิต วันนี้คนที่สำคัญในชีวิตที่ของเราที่สุดคือตัวเราเอง เราต้องรู้จักรักตัวเองต้องเมตตาตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดต้องอยู่กับความรู้สึกของเรา ไม่ใช่ความรู้สึกของคนอื่น ต้องรู้จักรักตัวเองเมตตาตัวเองแผ่เมตตาตัวเองเยอะๆนะครับ ใส่ใจให้เกียรติกับตัวเอง วันนั้นเป็นวันที่ พี่เขาบอกว่าเหมือนเขาได้ตายแล้วเกิดใหม่ เขาได้ลมหายใจใหม่จากการที่แฟนเพจนะครับหลายๆคนแฟนเพจทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ออกไป ได้ช่วยชีวิตเขา เขาโทรมาเล่านะครับพร้อมกับเสียงที่สั่นเครือ แล้วบอกว่า เขาขอบคุณมากๆเขาไม่รู้วันนั้นไม่ได้ทันได้ดูว่า Facebook เฟซไหนที่แชร์อาจารย์ชัดมาให้เขาได้ฟัง แต่เขาบอกว่า คนทุกคนต้องเจอในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เขาเอง นะครับเขาได้เจอในช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในขณะที่เขากำลังทุกข์กำลังท้อกำลัง สิ้นไร้หนทางในชีวิตเขามาเจอคลิปเขามาเจอไลฟ์สดในขณะที่อาจารย์ชัดกำลังพูดให้สติพอดี นะครับแฟนเพจรู้ไหมครับว่าแฟนเพจได้ช่วย นะครับเพื่อนมนุษย์ของเราหนึ่งคน นะครับให้เขามีชีวิตต่อ เราไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับเราไถ่ชีวิตโคกระบือหนึ่งตัวเนี่ยนะครับใช้เงินประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วแต่ตัว แล้วแต่ โคกระบือแล้วแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมครับ อ่าแล้วแต่ โรงฆ่าสัตว์นั้นๆที่เขาจะนะครับ มีราคาค่าตัวของโคกระบือ นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า มนุษย์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐอย่างเพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ย ไม่สามารถใช้เงินในการซื้อชีวิตเขาได้แต่เราใช้ น้ำใจ ใช้ความ นะครับ รู้สึกที่ดีที่เรามีและแบ่งปัน ออกไปช่วยเหลือเขาได้ อาจารย์ชัดนะครับ พอฟังเขาพูดเสร็จปุ๊บอาจารย์ชัดก็ตั้งจิตแล้วก็สาธุเลยบุญใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้กระทำบุญใดก็ตามที่แฟนเพจของข้าพเจ้าได้กระทำเป็นคุณงามความดีได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้เตือนสติเตือนใจบุคคลบุคคลนี้ให้มีชีวิต ให้มีลมหายใจอยู่ต่อให้มีสติให้มีปัญญาอยู่ต่อบุญที่ได้ช่วยเหลือนี้ข้าพเจ้าขอน้อมบุญถวายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและขอบุญกุศลจงคุ้มครองปกปักรักษาแฟนเพจของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่าน นะอาจารย์ชัดจะ สาธุครับเนี่ยอาจารย์ชัดตั้งจิตแบบนี้จริงๆนะไม่ไม่ได้พูดเอาใจแฟนเพจนะบอกตรงๆอาจารย์ชัดพูดออกมาจากใจนะครับเพราะอาจารย์ชัดรู้สึกว่า อาจารย์ชัดคนเดียวทำไม่ได้ อาจารย์ชัดเนี่ยคนเดียวทำไม่ได้ ถ้าไม่มีแฟนเพจวันนั้นเราไม่ได้ช่วยชีวิตผู้หญิงคนนี้ นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับโทรมาเล่าทั้งน้ำตา แล้วก็บอกว่าขอบคุณแฟนเพจทุกคนมากๆ ไม่รู้ว่าคนไหนแต่ขอบคุณในน้ำใจที่แชร์ไปให้เขา นะครับ คนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่มีน้ำใจนะครับ ต่อลมหายใจให้ อันนี้คือมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ ที่สุดยอดจริงๆ และความรู้สึกที่ซาบซึ้งจากน้ำใจแฟนเพจนะครับ ที่เรารู้ว่าเออเราเข้ามาสวดมนต์เราไม่ได้แค่การมาทำบุญนะ เราไม่ได้มาแค่การอยากจะสวดมนต์ไหว้พระนะปฏิบัติดีอย่างเดียว แต่เรามาช่วยเหลือผู้คนด้วย เรามาช่วยเหลือมาแบ่งปันกำลังใจด้วย นี่คือสิ่งที่อาจารย์ชัดพาแฟนเพจทำและแฟนเพจก็ทำแล้วก็ได้อานิสงส์แต่บางทีเราคนทำเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราช่วยใครบ้าง วันนี้เราได้ช่วยคนนี้นะเตือนสติ วันนี้เราได้ช่วยคนคนนี้นะต่อลมหายใจชีวิต เราไม่รู้ถ้าเราไม่ได้ฟังจากปากของคนคนนั้น